เปิดแล้ว ຮ້ານเซเว่นอีเลฟเว่นสาขาทำอิดในสปปลาว เปิดให้บริการอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ คนลาวพากันแห่เข้าไปเซเว่นจนเกือบแตก บางคนก็เว้าว่านี่มันแม่นบุญเซเว่นอีเลฟเว่นแท้ๆ สบายดีทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเมืองหลวง โดยส่วนตัวของกุดเองก็บ่คิดเลยว่าในมื้อหนึ่งจะได้มีเซเว่นอีเลฟเว่นมาเปิดอยู่ที่สปปลาว เพราะที่ผ่านมากุดเองก็ไปที่ประเทศไทยแม่นส่วนใหญ่จะใช้ความสะดวกสบาย หรือว่าเข้าไปซื้อสินค้าอยู่ที่เซเว่นอีเลฟเว่น ถือว่ามีความสะดวกสบายอยู่พอสมควร แต่ว่ามื้อนี้ก็ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ใหม่ และก็เป็นข่าวดี ที่จะมาสร้างความสะดวกสบาย และว่ามาเติมเต็มความสะดวกให้แก่บรรดาพี่น้องประชาชนคนลาวได้หลายก็ว่าได้เลย โดยที่ผ่านมาทุกคนก็คือวันที่ 7 กันยายน 2023 เซเว่นอีเลฟเว่นสาขาทำอิดในสปปลาวก็ได้มีการเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการกันแล้ว อยู่ที่บ้านนอกปะใน เมืองศรีโคตบอง นครหลวงเวียงจันทน์ โดยมีผู้ตางหน้าแขนงการต่างๆ เข้าร่วมหลายพอสมควร แล้วก็ได้พิธีโดยท่านไซโรจน์ ทิวัฒน์ มั่นเจริญ เป็น Marketing Director International Business ของบริษัท CP All จำกัดมหาชน ก็ได้มีการกล่าวว่า 7-Eleven ในสปปลาว บริหารโดยบริษัท CP All ลาวจำกัด ในกลุ่ม CP All ซึ่งเข้ามาเป็นหนึ่งในทางเลือกเพื่อจะอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนโดยการเปิดบริการถึง 24 ชั่วโมง โดยมีการนำสินค้าหลากหลายกว่า 5,000 กว่า Stock Keeping Unit เพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคทุกกลุ่ม เน้นคุณภาพ เน้นมาตรฐาน ทั้งสินค้าอุปโภคบริโภค อาหารสำเร็จรูปพร้อมรับประทาน โดยเฉพาะสินค้าที่มีเอกลักษณ์เฉพาะที่ห้างเซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น รวมทั้งสินค้ายอดนิยมตลอดกาลตัวอย่าง สโลปี้ และเครื่องดื่มที่สามารถชงดื่มได้เลย เช่นว่าออคาเฟ่เป็นต้น และก็พร้อมเดียวกันนี้ทางห้างเซเว่นอีเลฟเว่นในสปปลาว ก็ได้มีการยึดมั่นนโยบายค่านิยม3ประโยชน์ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ คือสร้างประโยชน์ให้กับประเทศชาติ ประชาชน และองค์กรที่ดำเนินธุรกิจอย่างมีการปกครองที่ดี มีการเบิ่งแยงดูแลสังคม และชุมชนตามการแก้ไขปัญหา Giving and Sharing โดยนำธุรกิจไปสู่การเติบใหญ่อย่างยืนยง ซึ่งเซเว่นอีเลฟเว่นจะมุ่งเน้นอำนวยความสะดวกให้กับประชาชน สร้างความผูกพันกับลูกค้าด้วยสินค้า และบริการที่เต็มไปด้วยนวัตกรรม โดยให้ความสำคัญกับบุคลากร ลูกหลานคนลาวที่เข้ามาร่วมทีมเสริมศักยภาพขับเคลื่อนธุรกิจ เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนลาวตั้งแต่ต้น และก้าวย่างไปพร้อมๆกันอย่างมั่นคง มีการสร้างเวียกเฮ็ดงานทำ สร้างอาชีพ พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ส่งมอบโอกาสให้ธุรกิจรายย่อยของคนลาว ตลอดห่วงโซ่อุปทานที่เกี่ยวข้องกับห้านเซเว่นอีเลฟเว่นโดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าห้านเซเว่นอีเลฟเว่นจะเป็นความภาคภูมิใจในการช่วยเหลือขับเคลื่อนเศรษฐกิจสังคมที่คนลาวและประเทศลาวต่อไปนั่นเอง และก็ในโอกาสนี้เนาะท่านบุญเทิงดวงสวรรค์ก็ได้มีคำเห็นชมเชยต่อความมุ่งมั่นของบริษัท CPO จำกัด ที่ได้มาเปิดบริการห้างเซเว่นอีเลฟเว่นในสปปลาว ก็คืออยู่นครหลวงเวียงจันทน์และเพื่อเป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของลาวให้เข้มแข็งขึ้นไปอีกตื่ม พร้อมทั้งเน้นให้ห้างเซเว่นอีเลฟเว่นจงดำเนินธุรกิจโดยปฏิบัติตามกฎระเบียบ กฎหมายของสปปลาวอย่างเข้มงวด โดยเฉพาะการชำระสะสางแม่นให้ผ่านกลไกของระบบธนาคาร และมีการแจ้งสินค้าให้เป็นเงินกีบ พร้อมทั้งติดสลากสินค้าเป็นภาษาลาว และด้านอื่นๆตื่มอีก และก็นอกนี้ก็ให้เกิดมีการร่วมมือกันโดยการซุกยู้ส่งเสริมผลิตภัณฑ์ภายในให้มีคุณภาพสูง ต้นทุนต่ำลง และนำเอาสินค้าลาวเข้ามาวางจำหน่ายอยู่ภายในห้างให้หลายขึ้นอีกด้วย และถือว่าทั้งหมดนี้ก็เป็นข่าวที่ประชาชนคนลาว จะได้เข้าไปใช้บริการเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ที่นครหลวงเวียงจันทน์ก็ถือว่าเป็นห้างทำอิฐและเป็นแห่งทำอิฐหนึ่งเดียวในประเทศลาวอีกด้วยนะทุกๆคนหมายความว่าเซเว่นอีเลฟเว่นนี้จะเปิด24ชั่วโมง เพื่ออำนวยความสะดวกให้แก่คนลาวเฮาฉะนั้นจะเป็นการที่จะให้คนลาวเฮาสามารถเข้าไปจับจ่ายซื้อสร้อยซื้อเครื่องใช้ของสอยแม้กระทั่งอาหารการกินต่างๆ อยู่ในเซเว่นอีเลฟเว่นนี้ได้อย่างครบถ้วนและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ประหยัดเวลา และเชื่อว่าบางคนก็จะอาศัยเซเว่นอีเลฟเว่นเพื่อเป็นการตอบสนองให้แก่การบริโภคของตัวเองให้ความสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าเก่านั่นเองทุกคน และคลิปนี้ก็ถือว่าจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบใจทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของกูตั้งแต่ต้นจนจบ อย่าลืมที่จะกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน เพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่างๆ อยู่ในช่องบ่าวเมืองหลวงสำหรับมื้อนี้ขอลาไปก่อน สบายดี